ฟาร์มวันนี้เกิดพรุ่งนี้การันตีโดย Kamonway เขาจ้างมาตีบ้าน เอ้ยมาโอ้โหบิง <laughs> โอ้ยขี้พอดีเลยเลือดเต็ม เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันใน Dota นะครับผม
Yes.
นะครับหน้าที่ PA ครับผมฟาร์มนะครับผมจริงๆไม่ค่อยชอบ เล่นตัวฟาร์มหรอกครับผมไม่ทันใจนะครับผมร่างกายต้องการการปะทะ
They see me now. No, no.
ร่างกายแบบโอ้ยเรียกร้องวอนการปะทะมากร้านและดีนายหน้าที่เราตอนนี้มีอยู่แค่นี้เลย
Have some blade.
เอา
Mm-hmm.
ตายไหมไม่ตายหรอก
Moving quickly. Sharp.
Your middle tower is under attack.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไก่ไก่เอ็งเอ็งกลับไป ไก่กลับไปก่อน เป็นไก่ที่เกี้ยวกาดมากครับผมตามเจ้าของวิ่งเข้าป้อมเลยทีเดียวฟาร์มวันนี้เกิดพรุ่งนี้การันตีโดย Kamonway อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียบครับผม Butcher Butcher เองต้องตายแล้วล่ะจังหวะเนี้ยโอ้โหเป็นไงฮะอำมหิตอำมหิตวิ่งสิครับผมโอ้ยติดคลิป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 โอ้ยเอ้ยโอ้ยดีว่ามีคลิปรับประกันรับ damage ไปหนึ่งดอกดีว่ามีคลิปบางทางไว้นะผม Butcher นี่ก็จ้องจะ hook มาอย่างเดียวเลยนะฮะโอ้โหยังยังเขายังอยู่เขายังอยู่เขายังได้อยู่เขายังหนีอยู่ <laughs> เขายังหนีอยู่อย่านะครับอย่านะครับปริ้วนะครับผมโอ้โหเป็นยังไงนะครับผมธรรมดาที่ไหนนะครับผมรอดไปได้ไงวะเนี่ย <laughs> ไม่น่ารอดเลยเนี่ยโดต้าหนึ่งใช้ข้อมูลคร่าวๆครับผมอย่าไปยึดติด <laughs> นั่นเลยสิครับผมตัวแทบแตกเมื่อกี้โดนดึงเข้าไปสมแล้วที่เล่นแอดมามาอีกแล้วมามาอีกแล้วโอ้โห
I'm under attack.
โอ้ยแม็กนัทโอ้พี่แกง้างมาเลยอ่ะจะเข้าไปช่วยก็ไม่ดีนะครับผมโอเคได้แค่นี้นะครับผมเราช่วยได้แค่นี้จริงๆ
Assassination is in I go.
โอ้ยมี Butcher ด้วยอ้าวอ้าวดุกันจังเลย Butcher
Oh yes.
เฮ้ยไม่ได้กินแล้วหรอกไอ้น้อง
My blade.
ไปไหนไปไหนไปไหนละจ๊ะ
I'll slip through their guard.
เหยื่อเหยื่อ เข้าป้อมนี่คือเหยื่อนะครับผมบูเชอร์มาอีกแล้ว บูเชอร์มาอีกแล้ว เฮ้ย ยังจะโดนอีกอะ
Blink of an eye.
โอ้โหโดน stun โดนทุกอย่างโดนทุกอย่างหนีก่อนหนีก่อนไม่ทัน
Out I go.
จิตใจโคตรโหดเหี้ยมได้ป้อมกันเลยทีเดียวเอาไปเยอะๆครับผมการ stun กันไม่อยู่ครับผมเข้าทุกทางเลยนะฮะนี่อะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะโอ้ยเยอะเยอะไปลูกเยอะไปเยอะเยอะไปเยอะเยอะโอ้โหหลบตรงไหนดีวะเนี่ย เอาวะ <laughs> อย่างน้อยมันก็หยุดมาได้ตัวหนึ่งแล้ววะ
何？お前はもう死んでいる。
โอ้โหพี่ได้ป้อมกันเลยเหรอครับ พี่ พี่ได้ป้อมกันทำไม โอ้โหเอาให้ตายเอาให้ตาย โอ้โหตายก็ได้ พี่ไม่เกรงกลัวป้อมกันเลย เอาเอาเอาเหยื่อเหยื่อ เหยื่อ
I will not hesitate.
เหยื่อเอาฟาร์มอยู่ดีๆได้คิวเฉยเฮ้ยอันนี้เพิ่งรู้โอ้โหอย่างดีโอ้ลุงนี้ใช้ตั้งนานแล้ว เปิด skill สามคีไม่เห็นโอ้นี้โอ้ทางสว่างแมกนัสบีบิงแล้วนะครับโอ้ มีตัวแตกงานนี้นะฮะหน้าที่เราคือฟาร์มครับผมหน้าที่เขาคือการป้อมนะฮะ ยังไม่ตายครับผม มาแล้วครับผม ยังยัง ไม่รอดนะฮะ Shadowfield นะครับผมเก็บไปสอง เยอะด้วยนะครับ เข้าทีหลังครับ ไปแล้วครับ เออเข้าเป็นพักๆนะฮะ นี่เหรอ ไปแล้ววิ่งแล้วไม่อยู่แล้วดูแลกันเองนะฮะอยากจะเข้าแต่เพื่อนเขาเยอะนะครับ ผมว่าข้าม บี คิว ดี ออกดีไวเลยเดี๋ยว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 
何？
อุ้ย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 โอ้โหดันเข้าไปโดน Shadowfield ดับอนาถเลยผม
It's immaterial. It is not time yet.
ดันเข้าไปโดน ulti Shadowfield พอดีเลยกำลังจะโดดไปฆ่าตัวนู้น
Yes.
Have some
เอ้าบูเจอร์ แป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> ขอหนีก่อนขอหนีก่อนมามี Black King Bar แล้วนะฮะห้าวได้นะครับไป ครับ
Blink of an eye.
มี บี เค บี ห้าวจัด <laughs> ผ่านไปสามวิจอเทาเหมือนเดิมจอธงจอเทาอะไรไม่มีนะครับผม
Mm-hmm.
ไปแล้วหนึ่งนะครับผมเก็บได้แล้วหนึ่งนะฮะ
I go.
Stick Together คอร์สฟ้าจะเหมือนเดิมไหมน่าจะเหมือนเดิมนะครับผม
Oh, yes. I will not hesitate.
จะไปไหน
Taken by surprise.
ไปแล้วไปแล้วนะครับผมไม่ทันแล้ว นะครับ Shadow Fiend
Assassination at its finest.
<laughs> ไม่ทันแล้วเขาบิงไปแล้ว
Have some oil.
เอ้าหลบได้
It is not that
เดี๋ยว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 
The
Black King Bar ไม่ได้กด
fells my blade. Sneaky.
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน เพื่อนเพื่อนไปไหนหมดเพื่อนตายหมดแล้วเหรอเนี่ย จอธงจอเทาอะไรไม่มีนะครับผม โดนยก กำลังจะง้าง Black King Bar โดนยกหายเรียบ เลือกไม่ถูกเลยว่าจะไล่ตีใครนะครับผม
Slip through their guard. It is an honor to be chosen for death.
ไปครับผม Black King Bar Black King Bar
It is not time yet.
โอ้ยโดน root จบจบเลยผมเหงาเลยไปไหนไม่ได้
Oh, yes.
นี่ไงล่ะ root root มา root กลับไม่โกงนะครับผมใคร root ก็ไม่รู้ฝั่งเรา
Are fortified.
Oh, yes.
โอ้ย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 
The enemy's bottom tower has fallen.
ไปครับเขาจ้างมาตีบ้านนะครับผมเขาจ้างมาตีบ้าน ต้องเอาให้แหกต้องเอาให้แหก
Has fallen. The enemy's bottom
แหกแล้วกลับได้นะครับคือตอนนี้ปกติผมเล่น Dota ตัวละรอบนะฮะ คือกำลังหาอยู่ไงว่าเอ้ยชอบเล่นสไตล์ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม มันก็เลยแบบเล่นตัวละรอบนะครับเดี๋ยวก็คงเล่นครบของผมมีคนอยากได้ Invoker เดี๋ยวก็คงถึง Invoker ในสักวันหนึ่งนะฮะ
In silence.
Roshan has fallen to the Radiant.
Immortality. Have some blade.
อะไรครับอะไรครับ อะไรครับ ลีน่าลีน่าเอ้าโดนยก
According to plan.
Where falls my shadow,
โอ้มันหนีกันหมดแล้ว อะ
falls my blade.
โดนยกอะสตานิกก็มาแล้วนะฮะ โอ้โหล็อกหลบแบบดิจิตอล มา รับจ้างหรือถอนนะฮะ
Dire structures are fortified.
Without remorse.
รับจ้างหรือถอนต่อ
Let's see.
ปามีดไปก่อนห้ามบิงห้ามบิงใจเย็นนาย
The enemy's top tower has fallen.
อย่าบิงอย่า บิง ยิงอย่าบิงอย่าบิงเอ็งอย่าบิงอย่าบิงอย่าเข้ามา
It's the material. I am not hesitate.
ไม่เอาไม่เอาไม่ตีไม่ตีเออมา
Or is it getting
The enemy's top
เขาจ้างมาตีบ้าน
I'm under attack.
เอ้ยมาโอ้โหบิง <laughs> โอ้ยขี้พอดีเลยเลือดเต็ม เลือดเต็มพอดีเลยเมื่อกี้จะตาย จะตายจะตายแล้วรอดเฉย <laughs> โอ้ยตายตายโอ้ยตายหน้าบ้านด้วยโดนทุบเข้าบ้านแหงเลยอย่างนี้ทรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดึงก่อนขอดึงก่อนโอ้ย
One for the Phantom.
ไปครับผมเขาจ้างมาตีบ้านนะครับผม
Sharp.
The enemy's middle tower has fallen. The enemy's middle barracks has fallen.
Extract.
มาฮะเอาให้หมดนะครับผมถอนถอนเอาให้หมดเอาให้เกลี้ยง
Without remorse.
The enemy's middle tower has fallen.
นะครับ ก็ขอบคุณ ทุกคนนะผม ที่ช่วยซับกัน
The enemy's middle tower has fallen.
สุดใจขาดดิ้นนะฮะ
Radiant.
อ่าถ้าไม่ได้ซับที่ดีนะผม <laughs> เลทไม่ได้เกิดแล้วครับผม นะขอบคุณ
All in a
เหล่าเพื่อนร่วมทีมทุกท่านนะครับผมพาเราไปด้วยกันไปได้ไกลนะครับไม่ตายอย่างหมาข้างถนนนะฮะ